Mitsubishi Triton ติดตั้ง Hi-Winch Fast รุ่นเกียร์ลม แอร์ล็อกเกอร์หน้า ปั๊มลมใช้ร่วม กับวินและแอร์ล็อกเกอร์ในตัวเดียวกัน ปั๊มลมติดตั้งหลังเบาะเพื่อยืดอายุการใช้งาน แม้แต่ปั๊มลมทิ้งข้างเราก็มีอะไหล่ มาชมวิธีการใช้งานกันครับ
Mitsubishi Triton Fast เจ็ด แอร์ล็อกเกอร์หน้า เรามาดูวิธีการใช้ winch Fast เจ็ดก่อนครับนี่เป็นรุ่นเกียร์ลม เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการใช้งานในรุ่นเกียร์ลมต้องใช้ยังไง ฟรีเกียร์แล้วเปิดสวิตช์แล้วอ่าดึงเชือกออก โอ้โหยังเบาเลย เบามากๆเลยครับ โอ้เบาวิวเลย นี่อย่างนี้มาแล้วคราวนี้เราล็อกเกียร์ ล็อกเกียร์ winch นะครับ ก็ต้องมาปิด คัทเอาท์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่รีโมทไปทำงานเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดคัทเอาท์ตัวนี้ ตัวนี้มีแล้วดีครับ ฉุกเฉินเราได้มีอ่าปิดอันนี้ก็คือฟรีล็อกเกียร์ winch อ่ะเปิด เปิดนี่คือฟรีเกียร์ winch นะครับ เท่านี้เอง หรือจะปิดปั๊มลมก็ได้ นะ ปั๊มลมก็ปิดอย่างนี้ปุ๊บครับปั๊มลมตัวนี้ ไอตัวนั้นแอร์ถ้าเราไม่ยิงแอร์เราก็ไม่ต้องเปิด แค่นี้เอง ไม่กดนี่ แล้ว กดออก กดออกปึ๊บ โอเค โอเคพอแล้ว